แล้วก็นี่ของแถมนะครับ สวัสดีครับผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ในคลิปนี้นะครับผมมาป้ายยาเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ กับโถปั่น blender ตัวใหม่นะครับ เป็น blender แบบ multifunction เลยนะครับ จากยี่ห้อ Joyoung นะครับ เป็นโถปั่นที่ใช้สำหรับทำพวกเครื่องดื่มต่างๆทำน้ำปั่นต่างๆทำนมต่างๆนะครับ และความพิเศษของเครื่องนี้นะครับเขาเคลมไว้ว่าไม่จำเป็นต้องล้างเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาน่าสนใจยังไงนะครับ ก่อนที่จะมารีวิวกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โดยเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ มันจะเรียกว่าโถก็ไม่ใช่นะ มันดูค่อนข้างเป็น machine มากกว่า เป็นดูเหมือนเป็นเครื่องทำน้ำปั่นมากกว่านะครับ แล้วก็สายการผลิตเนี่ยเขาผลิตมาจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็กังวลนะว่าเครื่องที่มาจากจีนเนี่ยมันจะมีปัญหาง่ายหรือเปล่า คุณภาพมันถึงไหมนะครับ หรือว่ามุมมองเราเนี่ยที่มีต่อสินค้าจีนเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอผมดูรายละเอียดของยี่ห้อนี้นะครับ Joyoung เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ high-end มากๆเลยนะครับ ด้วยดีไซน์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ สินค้าหลายๆตัวของยี่ห้อนี้เนี่ยทำออกมาเป็นสินค้าจีนที่มีคุณภาพสูงมากเลยนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน เผื่อใครที่กำลังมองหาโถปั่นหรือเครื่องทำน้ำทำเครื่องดื่มต่างๆ เขาบอกไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องล้างเลยนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฟังก์ชันของเขาเป็นยังไงบ้างครับ และคลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก Green Jean Store นะครับเป็นผู้นำเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพจากต่างประเทศครับ มาดูเลยนะครับ แกะไปพร้อมๆกัน มีเป็น คู่มือนะครับ ผู้จัดจำหน่ายเครื่องนี้เนี่ยเขานำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็เขาแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฝา ด้านบน อันนี้เป็นโถแก้วนะครับ อันนี้มีแปรงมาให้ด้วย มันเป็นเครื่องเลยอ่ะ มันไม่ใช่โถปั่นแบบ โถปั่น blender ทั่วไปที่เรารู้จักกันอ่ะ มันเหมือนแบบเป็น machine ซะมากกว่านะ อันนี้น่าจะตวงแบบว่าพวกของแห้งนะ พวกถั่ว พวกอะไรต่างๆ ธัญพืชต่างๆ แล้วก็มีแปรงปัดมาให้ด้วยนะครับ มีโถรองมาให้นะครับ ก็เป็นโถน่าจะไซส์ประมาณสัก4ถ้วยได้อยู่นะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแท้งน้ำสำหรับใส่น้ำดื่มนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ มันจะมีจุกตรงนี้นะ แล้วเราก็ต้องใส่ให้ตรงกับรูตรงนี้ ที่เขาแถมมานะครับ ก็สำหรับปิดน้ำ ตัวนี้แกะเนี่ย แล้วก็จะเป็นโถตัวนี้นะครับ น่าจะเอาไว้สำหรับแยกกาก เราก็จะมาใส่ตรงนี้ จะมีร่องตรงนี้ เราก็จะเอามาใส่ แล้วเราก็โถมาวางตรงนี้นะครับ นี่ก็เครื่องก็จะพร้อมใช้งาน โอเคครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเป็นยังไง รอบแรกเดี๋ยวผมจะลองใช้โหมด cleaning ก่อนนะ ความสะอาดโถนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นโหมด clean แล้วก็ start คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ เครื่องเนี่ยมันกำลัง cleaning อยู่นะฮะ พอทำความสะอาดเสร็จเนี่ยเขาก็จะเทน้ำออกมาตรงนี้นะครับ มันก็จะออกมาโถนี้ เวลาเราที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาจะถูกทำความสะอาดเองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยมันก็จะกรองออกมาที่ตัวนี้ ตัวฐาน ตัวฐานนี้นะครับ ตัวระบบ cleaning นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีความร้อนนะ ตรงนี้แตะเริ่มร้อนนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเปิดตัวทำความร้อนด้วยนะครับ ให้เขามีความฮีทเนี่ย เห็นไหมไอมันเกาะเลยนะครับ แสดงว่ามีความพาสเจอร์ไรซ์มีความจัดการเรื่องของความสะอาดค่อนข้างดีนะครับ คือแล้วตรงนี้เนี่ยตอนที่เขากำลังทำความสะอาดอยู่เนี่ย ไอตรงนี้ก็มีไอน้ำโผล่ขึ้นมาด้วยนะ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาลองทำ นมถั่วเหลืองกันเลยนะครับ อันนี้ผมใช้นมถั่วเหลืองออร์แกนิก เดี๋ยวไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน เนี่ยมันจะมีหนังสือแบบนี้นะครับ เขาจะเขียนว่า 1 ถ้วย 2 ถ้วยนะครับ มันจะแปลว่า 1 ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้วยเล็กของเขา แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ถ้วยใหญ่ ๆ ที่เราใช้ ไม่ใช่ถ้วยแบบนี้นะ นี่ไม่ใช่ถ้วยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำนมถั่วเหลืองนะครับ ผมเลือกเมนู Thick Drink นะครับ แล้วผมก็เลือกปริมาณนมนะครับ นมเนี่ยผมต้องการความ เข้มข้นเนี่ยอยู่ที่สัก 800 แล้วกันนะครับ เป็นแบบนมหน่อยไม่ต้องข้นมาก แล้วก็กด start ใช้เวลา 21 นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับน้ำเขาจะเติมน้ำเข้าไปนะครับ ตัวระบบของเครื่องนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งทำความร้อนด้วยใน 21 นาทีนี้นะครับเขาจะมีความร้อนเกิดขึ้นทั้งต้มถั่วไปด้วยแล้วก็ปั่นไปด้วยนะครับเป็นระบบเป็นโปรแกรมที่เขาตั้งไว้แล้วนะครับโดยเครื่อง Joyoung ตัวนี้นะครับมีอุณหภูมิในการต้มนมถั่วเหลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 85 องศาหรือ 90 องศาเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะต่อการทำน้ำเต้าหู้นะครับซึ่งถ้าเราใช้น้ำเต้าหู้ที่เราต้มตามบ้านเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิถึงจุดเดือดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วหรือเราต้องมาคอยคนตลอดเวลาแต่พอใช้เครื่องตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิแล้วก็มีการตั้งโปรแกรมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าที่เราคือใส่ถั่วเหลืองลงไปเลยนะครับแล้วก็เติมน้ำในแท้งแล้วก็กดฟังก์ชันได้เลยนะครับก็ถือว่าทำง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 21 นาทีผ่านไปเนี่ยนมถั่วเหลืองของเราจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ อันนี้เนี่ยเป็นซุปที่ผมทำไว้นะครับ เป็นซุปถั่ว ข้นนะครับ เป็นซุปข้นๆ ลักษณะค่อนข้างข้นแล้วก็เนียนละเอียดมากเลยนะครับ ผมคิดว่าเครื่อง Y1 รุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับใครที่ต้องการทำพวกซุปข้น ซุปเหลวหรือว่าอาหารบดต่างๆนะครับ เครื่องนี้เหมาะมากๆเลยนะฮะมันไม่ต้องต้มหลายขั้นตอน ไม่ต้องมานั่งต้ม ไม่ต้องมานั่งปั่นแยกโถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้ อันนี้ผมใช้สูตรแบบว่า thick drink นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เป็นแบบว่าเครื่องดื่มที่ข้นๆขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เนี่ยจะเหลวกว่า ตัวนี้จะเหลวกว่าตัวซุปนะครับซุปข้นอันนี้มันจะข้นเป็นเนื้อเลยนะ มันขึ้นอยู่กับสูตรที่เราใช้ด้วยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าการปั่นของเขาเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะครับ ไม่มีเศษกาก ไม่มีเศษของเปลือกถั่วอะไรต่างๆเลย แล้วก็ blend ปั่นออกมาได้เนียน smooth มากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาลองใช้โถปั่นแห้งกันดูครับ ไปนะครับ โอ้ ก็ถือว่าละเอียดในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีเศษๆบ้างนะ เป็นเม็ดๆเล็กๆบ้างนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราลดปริมาณลงนิดนึงนะ แล้วก็ปั่นสัก2รอบนะครับ เนียนเป็นแบบว่าผงละเอียดยิบเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ โอเคอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเม็ดเล็กๆบ้างนะครับ อันนี้ผมใช้ถั่วลูกไก่นะ โดยภาพรวมนะครับ เครื่องปั่น Joyoung รุ่น Y1 ตัวนี้เนี่ย วัสดุข้างนอกนะครับ เขาก็ทำออกมาจะเป็นพลาสติกเนาะ แต่ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยหรูเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นโถ ใส่น้ำนะครับ สามารถบรรจุได้ประมาณ 2 ลิตรนะครับ ในตัวโถปั่นตัวนี้นะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นใบมีดที่ทำมาจากคุณภาพมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วก็เกรดถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีแถมโถซุป โดยซุปเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กนะครับ เครื่องเนี่ยเขาเป็นระบบ automation นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่แบบ safety lock นะครับ การ safety เนี่ยเราต้องใช้โถนี้เท่านั้นในการลองน้ำซุป ลองนม ลองถั่ว ลองซุปต่างๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมีแม่เหล็กในการเช็คว่าตอนนี้เครื่องมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเรายกโถปั่นออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยหยุดทำงานว่ากันเถอะนะครับ แล้วก็มีตัว drain นะครับ ตัว drain น้ำเสียน้ำที่เราทำความสะอาดแล้ว แล้วก็แถมตัวนี้มาให้นะครับ ก็เป็นถ้วยซุปนะครับถ้วยตวง หนังสือสูตรที่เขาให้มานะครับ มันจะมีคิดสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าถั่วหนึ่งถ้วยเนี่ยควรจะใส่น้ำอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ 1 ถ้วย cup ของเขาเนี่ยมันเพียงแค่ 50 กรัมเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูสูตรอันนี้แล้วเราเอาไปใช้ถ้วยตวงแบบปกติเนี่ยมันก็จะไม่ใช่สูตรที่ถูกต้องนะครับ แล้วเขาก็จะแถมตัวแปรงสำหรับปัดมาให้นะครับ เอาไว้ขัด หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ และสิ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือนี่เลยนะครับ ตัวโถปั่นเล็กตัวนี้ตัว grinder ซึ่งตัวนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโถปั่นเล็ก สามารถปั่น ธัญพืชต่างๆ เพื่อให้เป็นแป้งได้ด้วยนะครับทำถั่วลูกไก่เนี่ยเมื่อกี้ผมทดลองให้ดูเนาะเอาถั่วลูกไก่เนี่ยมาปั่น แล้วก็ได้เป็นแป้งถั่วลูกไก่เลยนะครับ ความหยาบเนี่ยผมให้เต็ม 10เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณสัก 8 นะครับ มันยังมีเม็ด เป็นเม็ดเหมือนคล้ายๆแบบเม็ดทรายเม็ดกรวดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีแบบเป็นแป้งแบบเป็นผงละเอียดเลยเนี่ยก็สักประมาณ 70-80% นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี และที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถมาปั่นพวกซอสเพสโต้ พวกซอสซีฟู้ด พวกซอสที่มันเป็นของเหลวก็ได้ด้วยนะครับ ก็เขาจะมีกำหนดปริมาณอยู่นะครับว่าของแข็งควรใส่เท่าไหร่ แล้วก็ของนุ่มหรือว่าของที่เป็นของเหลวเนี่ยควรจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ เขาก็ ดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีเขียนบอกชัดเจนมากๆ เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสแตนเลสเนี่ยเป็นเกรด 304 นะครับ มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็สามารถใส่ใช้งานร่วมกับ เจ้าเครื่องตัวนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เขาแถมมาให้ ก็ถือว่าการดีไซน์เครื่องปั่นของ Y1 เนี่ยเหมือนเขาจะพยายามทำให้มัน functional ที่สุด หรือว่าเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ การออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ทนทาน แล้วก็ดูหรูหราเรียบหรูในระดับหนึ่งเลยนะครับ สามารถเอามาวางโชว์ เอามาวางตกแต่งครัวได้ ดีไซน์แบบนี้นะครับก็ถือว่าถูกใจผมนะ เพราะว่ามันเรียบหรูแล้วก็ไม่ดูเยอะเกินไป แล้วก็เรียบง่ายนำมาตกแต่งในครัวได้ด้วยนะครับต่อมานะครับเรามาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ มันจะมีอยู่หลักๆนะครับประมาณ 8 โหมด โหมดแรกก็จะเป็น Quick Soup นะครับ แล้วก็ทำพวกเครื่องดื่มที่แบบข้นๆ นมอัลมอนด์ ซุปข้น ซุปเหลวนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบ paste ด้วย ก็คือเป็นพวกเหมือนปั่นพริกแกง ปั่น อะไรที่ต้องการเป็นความข้นๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับระดับ ของเหลวได้ ปรับระดับน้ำของเราได้ด้วยนะครับ จะเอาเหลวจะเอาข้นเนี่ยมันสามารถปรับระดับได้ว่างั้นเถอะ Sterilize เนี่ยก็จะเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะปล่อยพวกความร้อนอุณหภูมิ เขาจะมีฟังก์ชันฮีเตอร์ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบทานพวกสมูทตี้หรือว่าทานพวกน้ำผลไม้หรือว่า น้ำปั่นที่มันไม่ต้องการความร้อนนะครับ ก็จะมีโหมดฟังก์ชัน juice นะครับ หรือว่าฟังก์ชันที่เป็นมิลเชคนะครับ เราสามารถใช้สูตรของเราเลยนะครับ สูตรต่างๆที่เราใช้ เช่นใส่นม ใส่ไอติม ใส่ผลไม้ต่างๆเนี่ย ใช้โหมดฟังก์ชัน juice หรือว่าฟังก์ชันมิลเชคได้เลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะไม่ดึงน้ำในแท้งเนี่ยออกมาผสม มันก็จะทำให้เราได้สูตรตามที่เราคำนวณไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ใส่โถปั่นในบนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราปั่นน้ำปั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะทำความสะอาดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ด้วยความที่Joyoungรุ่น Y1 ตัวนี้เนี่ยเขาดีไซน์ฟังก์ชันระบบนะครับค่อนข้างเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ มีความเป็น full automation เลยนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนต้องการที่จะอำนวยความสะดวกคนที่ใช้งานไม่เป็นหรือว่า ไม่ต้องการความยุ่งยากในการทำหลายขั้นตอนนะครับ เรามีหน้าที่คือเอาส่วนผสมมาใส่ลงไป แล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันที่เขาตั้งโปรแกรมไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละโปรแกรมนะครับจะมีเวลาในการปั่น มีการใช้อุณหภูมิ มีการทำความร้อนเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อลดขั้นตอนการทำงานเลยนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของรุ่น Y1 ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เขามีระบบ automation นะครับในการทำความสะอาดในตัวนะครับ ใช้แท้งน้ำที่อยู่ด้านหลังเนี่ยแหละเอามาทำความสะอาดนะครับ จะใช้ประมาณสัก 3 ครั้งนะครับในการปั่นทำความสะอาดเนี่ยในตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ 8 นาทีนะครับในการทำความสะอาดต่อ 1 ครั้ง ใครที่เร่งรีบไม่มีเวลาที่จะมานั่งล้างมานั่งจัดการอะไรเนี่ยเทส่วนผสมแล้วก็กดปุ่มแล้วก็รอไปทำความสะอาดหรือไปทำเตรียมตัวสักพักหนึ่งแล้วเราก็เอาออกมากินได้เลยนะครับ เครื่องปั่นนี้เนี่ยในความคิดของผมนะเหมาะกับคนที่ชอบทานพวกซุปพวกอาหารบดนะครับแล้วก็ คนที่ทานพวกสมูทตี้คนที่ออกกำลังกายคนรักสุขภาพต่างๆที่ชอบทานพวกธัญพืชปั่นชอบทานพวกถั่วปั่นอะไรต่างๆนะครับที่ใช้ความร้อนด้วยหรือว่าจะใช้ความเย็นก็ได้พวกสมูทตี้ก็ได้ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปั่นน้ำแข็งได้เช่นเดียวกันนะครับก้อนเล็กๆก้อนกลางๆที่เราใช้เป็นใช้ทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับก็ปั่นละเอียดมากๆเลยนะครับเครื่องปั่นตัวนี้จะลดขั้นตอนในการเอาถั่วไปต้มแล้วก็เอามาปั่นอีกรอบนึงอะไรแบบนี้นะครับใครที่ชอบปั่นน้อยๆทำน้อยๆไม่ต้องเยอะอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลยเราอาจจะตั้งเป็นแค่1แก้ว2แก้ว3แก้วก็ได้เหมือนกันนะครับเครื่อง Y1 ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาแก้ปัญหาเรื่องของการลดขั้นตอนการต้มถั่วการปั่นถั่วต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับและก็คงจะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการไม่อยากจะล้างโถปั่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบกลัวใบมีดมันจะบาดมืออะไรต่างๆตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีระบบ automation นะครับใช้เวลาประมาณ8นาทีในการทำความสะอาดให้แล้วก็รวมถึงมีการปล่อย heat ปล่อยความร้อนทำความร้อนด้วยนะครับเวลาทำความสะอาดมันก็มีความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับการรีวิวของผมนะครับก็จะมีจุดสังเกตนิดนึงให้เราได้ดูกันให้พิจารณากันเพิ่มเติมนิดนึงนะครับโดยเครื่องปั่น Joyoung รุ่น Y1 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นระบบ Full Automation นะครับออกแบบมาให้เราใช้งานแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องคิดเยอะหลายๆฟังก์ชันเนี่ยมันถูกเซตถูกระบบอะ control ไว้เรียบร้อยแล้วว่าทั้งเรื่องของอุณหภูมิทั้งเรื่องของระบบการปั่นรอบการปั่นต่างๆนะครับเขามีโปรแกรมเซตไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเป็นทั้งจุดดีแล้วก็เป็นจุดที่เราต้องสังเกตเพิ่มเติมสำหรับใครที่ต้องการความแพรวๆความหลากหลายในการที่จะปรับเองแต่งเองอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาเซตระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตแรกนะครับจุดสังเกตที่2นะครับสำหรับผมเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเจ้าตัวถาดรองน้ำตัวนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า อยากจะให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งทำความสะอาดแล้วก็ใช้ทั้งการต้มไปด้วยแล้วก็ทำ cooking ด้วยเนี่ยถ้าแท้งมันใหญ่กว่านี้ได้หน่อยมันก็คงจะดีนะครับเพราะว่าเราต้องเติมน้ำเองตลอดเวลานะครับก็ขอจบการรีวิวโถปั่นยี่ห้อ Joyoung รุ่น Y1 ตัวนี้นะครับสำหรับราคาผมขออนุญาตพิมพ์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยจะได้ราคาที่ถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดเมนูใหม่ๆคลิปใหม่ๆการรีวิวใหม่ๆที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ผมรีวิวเครื่องปั่นอะไรหรือว่าอุปกรณ์อะไรหรือว่าวัตถุดิบแบบไหนนะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยผมคอยอ่านแล้วก็คอยจดไว้เอาไว้สำหรับทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ